ไปนู่นเห็นไปนู่น จบจบจบ
ซื้ออีกไหมล่ะซื้อถั่วอีกไหมล่ะ
ยาเมื่อกี้มัน
มันล้ม
ยาเมื่อกี้มันทำอย่างนี้
มันเออมัน
มาแย่งเอา
ยาเมื่อกี้มันทำแบบนี้ไอตัวนั้นอ่ะ
แย่ง
หมดแล้ว
มันทำอย่างนี้นี่
<laughs> เหรอไอแก่แล้ว อายุเยอะ
เนี่ย
ซื้ออีกเหรอ
ไม่ซื้อแล้วมันแย่งพอละ
อย่าแย่งหนูนะ
มันหิวอ่ะ
ได้แต่เลยเลย
ไม่แย่งแล้วเมื่อกี้มัน อย่าดันน้องท้องหงายท้อง
เออ ดันน้องล้มเลย เออฝ่าญาติเอายังไว้ ยังไม่ทันได้แกะถุงเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่ลงไม่ลงเนี่ยมันกัด
ป่าป่าชง
มันกัดหนูนะ กัดหนูนะ ห้ามลงนะ ตัวมันกัดมันหรือเปล่า
ซันด้าจะมาต้องไปซื้อกล้วยอยู่ไอ้ กล้วยอยู่ตลาดเมืองทองมาให้มัน
ก็อยากเล่นน้ำอยู่
เล่นเลย
ยายต้องเล่นหรอไม่ใช่ที่เล่น
เออที่เล่นของลิง ไม่ต้องไปแย่งมัน
ของคนนี่แหละ
<laughs>
ลิงไปแย่งคนเล่น
ลิงเล่นแทน ไม่มีคนเล่นลิงไปเล่นแทน
นี่เย็นๆคนหลายเพราะว่ามัน
อืม
คนให้เล่นอยู่บอก
แดดมันร่มแดด
เมื่อกี้คนบอกให้เล่นอยู่
อืม
ดิง โอ๊ยอะไรโอ๊ยโอ๊ย
ลิงน้อย
โอ๊ย
<laughs>
ลิง ตัวอะไรอยู่อ้าว จ้า เดี๋ยวดิ โอ๊ย
อุ้ย
เป็นไร
กัดกัน แม่อย่าไปใกล้นะ
อยากเล่นนะ
จะเล่นก็เล่นสิ
โอเค ปิดยังไงวะ ขอปิดหน่อยนะ ขอเล่นหน่อยนะ จริง ยัง
<laughs>
อ้าวขึ้นรถ มาเล่นบอล
ลิงขี่มอเตอร์ไซค์ ลิงขี่มอเตอร์ไซค์
เล่นขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ระวังมันแย่งเด้อไปแล้วนะไปแล้วนะ <laughs> ลิงแว้นลิงแว้นอ้าว กินขนมปังสบายใจเฉิบเลยมึง ถั่วลิสงถุงหนึ่งแย่งเลย ไม่ทันได้ให้เลยใช่ไหมคะ หืมหายากเหรอ
อยากอยากขึ้นอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
อย่าขึ้นมันสกปรกลูกมันสกปรก ไปหรือยัง ปาพี่ดาไปตกปลาแล้วปะ
อยาก
เดี๋ยวลิงกัด